สำหรับคนที่ลงคลิปวิดีโอในช่อง TikTok ไว้แล้วนะคะ อย่าลืมนำคลิปนั้นมาลงในที่นี่ด้วยนะคะ นั่นก็คือคลิป Reel ของเรานะคะ อย่าลืมนำมาลงด้วยนะ วิธีการลงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาเปิดที่แอปพลิเคชัน Business Suite นะคะ ที่เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ กดเปิดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักของตัวเพจของเรานะคะ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกคำว่าคลิป Reel ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถทำการเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะโพสต์ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะโพสต์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถกดใส่เสียงเพลงใส่ข้อความนะคะ หรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์ก็ได้ค่ะ ใส่สติกเกอร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ พิมพ์แคปชั่นพิมพ์แฮชแท็กตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ให้กดคำว่าแชร์คลิป Reel ตรงนี้ไปเลยนะคะ เมื่อเราพิมพ์แคปชั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แชร์ไปยังที่เพจตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ และกดแชร์คลิป Reel ตรงนี้ค่ะ เมื่อเวลาเรากดแชร์คลิปไปแล้วนะคะ ให้กดเข้ามาดูตรงคำว่าเนื้อหานะคะ แล้วมาเลือกหัวข้อตรงคำว่าคลิป Reel ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เราเลือกดูคลิปที่เผยแพร่ไปแล้วนะคะ ที่เราโพสต์ไปเมื่อสักครู่ก็เด้งขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ และก็ยังจะมีคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ที่เราลงโพสต์ไปนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ว่ามีคนดูเท่าไหร่นะคะ ยอดวิวยอดแชร์คอมเมนต์เป็นอย่างไรนะคะ กดเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นเลยนะคะ ว่าตรงนี้เข้าถึงคนกี่คนนะคะ แล้วก็มีความคิดเห็นหรือเปล่า อันนี้ไม่มีนะคะ มีการแชร์ไปหนึ่งครั้งอ่าหรือว่าคลิปนี้นะคะ มีคนดูทั้งหมด มีการเข้าถึงทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบสาม คนนะคะ มีแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็มีกดถูกใจ แล้วก็มีการแชร์ไป ห้า ครั้งนะคะ เราก็สามารถไล่ดูคลิปวิดีโอของเราได้เลย ถ้าเกิดว่าคลิปไหนที่มียอดวิวเยอะๆ หรือว่ามีคอมเมนต์เยอะๆ เราก็สามารถนำคอมเมนต์ตรงนั้นมาทำคลิปวิดีโอต่อได้นะคะ หรือว่าเราจะมาสร้างวิดีโอสร้างคลิป Reel ตรงนี้ก็สามารถกดสร้างตรงนี้ได้นะคะ สามารถสร้างได้สองที่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกทำกันได้เลยนะคะ วิธีการโพสต์ง่ายมากๆนะคะ อย่าลืมนำไปทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ